อยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า ใต้ตาโกง ก็ไม่ดีนะครับถ้าอยู่ ระหว่าง ปลายหางตาเขาเรียกเจ้าน้ำตา ฝันที่อยู่ใต้ข้อทั้งสี่ข้าง เขาเขาเรียกว่าจำกวนจำตรวนก็คือเหมือนที่ว่านักโทษโดนตีตรวนสมัยก่อนนะครับแต่ของจะไม่นิยมส่งโทษถึงเจ้าของม้าถึงกับเสียชีวิตได้ครับ ถ้าฝันที่ดีที่สุดนะครับในในในตำราม้าก็คือจะฝันเทพพนม เทพพนมก็คือจะมีหนึ่งจุดตรงนี้หนึ่งจุดตรงนี้คือสามจุดให้เรียนเป็นสามเหลี่ยมนั่นคือฝันเทพพนม ร้อยตัวจะเจอหนึ่งตัวนะครับเป็นฝันที่ดีมากแล้วจะให้คุณเจ้าของ อีกในหนึ่งในตำราผมจะมีอยู่ว่า ขวัญข้อห้ามทั้งสี่ขวัญถ้าอยู่รวมกัน จะส่งผลดีแต่ต้องเป็นลูกม้าที่เกิดกับเราแล้วก็ขวัญปลายหูเนี่ยผมยังไม่เคยเจอนะ เขาเรียกว่าช่อราชสีห์ใหญ่ จะอยู่ช่วงปลายของหูทั้งสองข้างแต่ยังไม่เคยเจอ แต่ในตำรามันมี ไม่เป็นไรครับเจ้าของสามารถเลี้ยงได้แต่ใครที่ จะซื้อของที่ไม่ดีผมก็ขอแนะนำเนาะ ให้ไปถวายเข้าวัดเถอะ